มาเพื่อนๆยายตะไปเก็บ ผักมาเห็นอะไรสวยๆงามๆยายตาจะมาถ่ายให้เพื่อนดูเห็นไหม อะไรสวยๆงามๆดอกไม้เพื่อนๆเห็นไหมนี่ นู่น เห็นไหม นู่น ข้างบ้านยายตา ขโมยแล้ว <laughs> ขโมยไปปลูกแล้ว สวยไหมเพื่อนๆสวยเนาะสีเหลืองก็มีนะ นู่นข้างบนเดี๋ยวยายตา เห็นสีเหลืองๆเดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดูนะ นี่สีเหลืองแต่ตรงนี้มันมีน้อยสีเหลือง นี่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 สีเหลืองนี่ นะ สวยไหมเพื่อนๆยายตาเห็นอะไรสวยๆงามๆก็เลยมาถ่ายฝากเพื่อนๆเนาะ ในป่า ไม่ใช่อันนี้ป่าอีกที่หนึ่งนะ มัน ไม่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน นี่ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน เห็นไหมบ้านคนเห็นไหมเพื่อนๆนู่น ยายตาเดินลัด หมู่บ้านมาเอ้ย นั่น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  ฮ่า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  <laughs> Ich laufen vor okay Ingrid
Ja, ich komme gleich.
นั่นเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆไปดูต่อ นี่หมู่บ้าน เดี๋ยวยายตาพาเพื่อนๆไปต่ออีกนะ เพราะว่ามันมีดอกไม้เยอะตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้มันไม่ใช่ป่าสงวน <laughs> เมื่อกี้ป่าสงวนยายตาไป เกือบถูกลอตเตอรี่ <laughs> เจอคนรักษาป่าพอดีเลยเพื่อนๆ นี่ ดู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 เพื่อนๆ อ้าวอีกระเดียเฮียเข้ามาเฮีย นี่นี่ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่าเห็นอะไรไหมนี่ สวยไหมเดี๋ยวยายตาขอถ่ายรูปก่อนนะเฮ้ยสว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 ย โอ้ย ดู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  แฮร์รี่นะ วานเซน เห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวไอ้ผักตัวนั้นอ่ะผักตัวที่ยายตาเก็บมาเมื่อกี้น่ะเบียร์เหลาน่ะเนี่ยมันก็ออกดอกมันก็ออกดอกขาวอย่างนี้เลย ดอกมันจะออกเหมือนดอกกุ้ยช่ายนะเพื่อนๆ ดอกกุ้ยช่ายรู้จักไหมมันจะขึ้นมาสูงๆนะแล้วมันก็จะออกดอก นะเห็นไหม ยายตามีอะไรสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เต็มไปหมดนู่น เห็นไหมเดี๋ยวยายตาจะไปต่อเรื่อยๆเดินมาก่อนแล้วไม่อยากอยู่แล้วเดี๋ยวโดนตำรวจจับ <laughs> ข้างบ้านยายตา ขุดเอาดอกไม้ <laughs> ยายตาหนีก่อนนะ <laughs> นี่แหละหมู่บ้านยายตานี่เดินมาข้างหลังหมู่บ้าน เดินมาด้านหลังโน่นโบสถ์เห็นไหม โบสถ์อยู่กลางหมู่บ้านเพื่อนๆอ๋อนี่นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย นี่ตรงนี้มีสีเหลือง สีเหลืองไม่เยอะ โอ้ย มันออกมันอะไรนะ เวลาคนปลูกทำไมมันไม่ขึ้นนะเวลาอย่างนี้มันขึ้นมันมีเม็ดแล้วมันก็ไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ย สวยไหมสวยไหม สวยมันเยตะเลย โอ้ยดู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  ยายตาเดินดูแต่ดอกไม้เดี๋ยวสะดุดทางไม่รู้เด้อ พาแต่เพื่อนๆชมเนาะ ที่ตรงนี้มันสูงนะดู มันสูงต่ำตรงนี้แหละเวลาหน้าร้อนยายตาก็จะเดินออกกำลังกายกับ เพื่อนๆที่เล่นกีฬาด้วยกันนั่นแหละ เดินแถวป่าอย่างนี้แหละอยู่นี่มันเดินมันไม่ร้อนดีนะมันสบายดีมันอากาศมันเย็นนี่ มันไม่ค่อยร้อนอยู่บ้านเดินไม่ไหวหรอกเพื่อนๆมันร้อนบ้านเรานะ นี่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  โอ้ยสวยไหมสวยไหม ยายตาจะ ลงเตี้ยๆให้ดู ลงเตี้ยนะมันสวยดีนะ นี่ เห็นไหม หอมหอมเพื่อนๆหอมด้วยเลย โอ้ย นี่อันนี้ก็อะไรนะ อันนี้ก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ลูกดำๆเปรี้ยวๆนะ มันก็มีเหมือนกันในป่านะ โอ้ยสวยเนาะเพื่อน จ้าไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆยายตาเห็นสวยของสวยๆงามๆ <laughs> โอ้ยยายตา ไหนมือหนึ่งก็ถือโอ้ยโอ้ยโอ้ยร่วงแล้ว <laughs> ไอ้นั่นนะที่ยายตาไปขโมยมานะนี่ <laughs> อันนี้ของข้างบ้านถุงดำๆถุงขาวๆของยายตา <laughs> อีกมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งก็ถือ ถุง ปากก็พูด <laughs> นั่น สวยนะเห็นไหมโอ้ เชิญเนอะ หวานเซน อาบาเกลเบอร์นี่ฟีลเหรอเด้อ เกลเบอร์นี่ฟีลนัวไว้สิ ยะ เนี่ย จ้าเพื่อนๆแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวยายตาไปไหนมาไหนเห็นสวยๆงามๆเดี๋ยวจะถ่ายมาฝากใหม่ <laughs> โน่นถนนข้างหมู่บ้านอยู่ทางโน้น อันนี้ก็ป่าไม่ใหญ่หรอกเพื่อนๆแค่ รวมกันก็ 4-5 ไร่มั้งนี่ ป่าเนาะ จ้าแค่นี้แหละ <laughs> ไม่เห็นหน้าเยตะหรอกไม่ให้เห็นหรอกเลยหาว่าเยตะเสื้อหนึ่ง <laughs> เสื้อตัวหนึ่งถ่ายได้ ถ่ายวิดีโอได้ <laughs> ได้ทั้งคลิปหรือว่าอะไรนะนี่สวยเนาะนี่ จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึง